สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จะดาวโจนส์รอบปกติจะแนวทางค่ำคืนคนที่ ยี่สิบหก เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนสิงหาจ้ามาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสำหรับดาวโจนส์ของเฮาค่ำคืนนี้จ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของที่ ยี่สิบหก จะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจากวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาจ้าสำหรับดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจ้าแนวทางเลขเด่นไฮเด่นเก้ากับแปดพ้นจ้าหนึ่ง เจ็ด สี่ล่างสอง สี่ สี่บนสี่ล่างกันเลยทีเดียวเนาะเจ็ด สี่ สอง สี่ของเฮามีเก้าสองก็มาสองสี่ เก้าสี่เขาก็มาเจ็ดสี่โอ้โหแปดสองเขาก็มาสองสี่อีกเนาะอ่าสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาวันสุดท้ายถือว่าผ่านไปเนาะมือหนึ่งวันที่ยี่สิบสามเนาะสำหรับอาทิตย์ที่แล้วถือว่าเดินดีเนาะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ของเฮาอ่ะผ่านไปวันที่ยี่สิบสามมือเดียวสำหรับมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจะสำหรับแนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้าก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็มีหลุดจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามกาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้กะก่อนข้างมีหลายแนวทางจะบ่สิเป็นสายหุ้นเนาะเพิ่มมาให้อีกหนึ่งแนวทางแนวทางใหม่คือสายหุ้นค่ะสิเป็นหุ้นจีนจ้ะสำหรับหุ้นจีนวันที่ยี่สิบห้านี่แอดจอยลงให้มือแรกเนาะหุ้นจีนของเฮาจะสำหรับสายหุ้นลงให้มือแรกก็ตุยตุยเลยเจอทายยากจ้ะสำหรับหุ้นจีนวันที่ยี่สิบห้ารอบเช้ามาแบบโอ้โหเนาะสามบนสามล่างกันเลยทีเดียวสำหรับสามศูนย์กะถ้าจำบ่ผิดก็สิเป็นตัวเก่าของวันที่ยี่สิบสองวันศุกร์ที่แล้วเนาะมื้อนี้มาโตเก่าอีกแถมสามบนสามล่างสำหรับรอบบ่ายก็คือศูนย์บนศูนย์ล่างศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งโอ้โหลงไหมือแรกสำหรับหุ้นจีนก็เจอถ่ายยากซะแล้วแนวทางกะมีเขามีรุดเนาะสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางจ้ะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจะถือว่าเป็นมือเริ่มต้นมือแรกของสัปดาห์สำหรับดาวโจนส์มื้อนี้เนาะขอมาปังปังละกันจ้ะเลขเด่นให้เด่นเจ็ดกับแปด เจ็ดเจ็ดแปดแปดวิ่งลูดจ้าเบิ้ลเลขเด่นคือเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดใส่วิ่งใส่ลูดก็เฮามักตัวได้ชอบตัวได้ถ้ามักถ้าชอบก็ วิ่งลูดได้จ้า จับคู่เด่นเจ็ด รอบที่แล้วเจ็ดสี่เลยตัวเนี้ย เจ็ดเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดสามสำหรับเด่นแปด แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม สำหรับตัวประกบคู่เด่นแปดวิ่งรูดแปดในแนวทางของแอดจอยมีตัวใหญ่อยู่เด้อจ้ะ แปดนี่มี เด่นเจ็ดจ้ะเด่นเจ็ดมีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกโอ้โห แต่บริจับให้เลขกระจายครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า เด่นเจ็ดเน้น เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง สำหรับเด่นแปดเน้นแปดสองกับแปดสาม เบิร์ดเลขเด่นเจ็ดเจ็ดแปดแปดเน้นไปเจ็ดเจ็ดหลักขันจ้า โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้ค่ำคืนนี้ตามนี่หรือจะรู้ว่ามักอยู่ในดาวรอบอื่นก็ลองเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบตามที่เคยอธิบายไปเลยนะจ๊ะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ะคอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มบนหลักละกันจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียง ซ้ำนี้จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า